ช่วงปลายปี 2024 ถึงต้นปี 2025 นี่น่าจะเรียกว่าเป็นจุดพีคที่สุดของเกมที่ชื่อว่า FiveM แน่นอนว่าไม่ได้หมายถึงกระแสนิยม แต่นั่นแหละครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ให้คนเล่นได้ roleplay กันตามธีม ใช้ชีวิตเล่นกิจกรรม หรือทำอะไรก็ตามในเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมา FiveM มันเป็น mod ของเกม GTA 5 เกมที่มีมานานและมีกระแสมาตลอด แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน เพราะมันเกิดประเด็นทางสังคมขึ้น และมันรุนแรงมากๆ เป็นการที่คนในเกมไปทำร้ายกันในชีวิตจริง ถึงแม้ว่าเรื่องราวและใจความหลักที่เกิดขึ้น มันจะไม่ได้เกี่ยวกับเกมโดยตรง มันเป็นที่สันดานคนล้วนๆ แต่จะบอกว่าเกมไม่เกี่ยว ก็อาจจะบอกยากนิดหนึ่ง เนื่องจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นในเกมและลามไปสู่ชีวิตจริง ที่จริงผมมองว่านี่เป็นอีกครั้งนะครับ ที่เกมหรือจะให้ระบุชื่อกันไปเลยก็ GTA สะกิดหน้าประวัติศาสตร์วงการเกมไทย เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว อย่างในปี 2551 17 ปีที่แล้ว มีเด็กม.6 คนหนึ่งก่ออาชญากรรมฆ่าแท็กซี่ แล้วอ้างว่าเลียนแบบ GTA
เมื่อเด็กนักเรียนชั้นม.6 ก่อเหตุฆ่าแท็กซี่อย่างเหี้ยมโหดนะคะ แต่ที่น่าตกใจคือเด็กคนนี้ยอมรับว่าเลียนแบบพฤติกรรมมาจากตัวละครในเกมค่ะ
ผมไม่รู้ว่าคุณจำได้หรือเปล่าแต่ตอนนั้นเนี่ยเปิดทีวีช่องไหนก็มีแต่ GTA มีแต่คนด่าเกม สมัยนั้นเนี่ยคอมผมอยู่กลางบ้านครับ และผมเล่น GTA ไม่ได้เลยแต่นั่นแหละครับ มันส่งผลให้ GTA โดนแบนในไทย ตอนนั้นน่าจะภาค 4 มั้งครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ GTA นะ ตอนนั้นเนี่ยเกมที่มีความรุนแรงยิงกันฆ่ากัน ถูกจับตามองเป็นพิเศษไม่ก็โดนเอาออกจากร้านเกม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นยุคมืดจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงอะไร ถ้าเกิดขึ้นกับเด็ก สื่อหลายๆสื่อจะพาดหัวไปเลยว่าเด็กติดเกม มันไปทำ X Y Z หรือไม่ถ้าเกิดใครทำผิดกฎหมายทำอะไรรุนแรง ก็จะอ้างว่าอ๋อทำเลียนแบบเกม มันเป็นยุคที่เกมเป็นผู้ร้ายและเด็กๆยุคนั้นไม่มีทางตอบโต้ ซึ่งมันจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกครั้งหรือเปล่า ไม่รู้ครับ เพราะงั้นวันนี้ผมหมีเกมเมอร์จะมาพูดเรื่องนี้แหละ เรื่องราวของ FiveM ว่าเกมนี้มันเป็นยังไง เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันส่งผลยังไง มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง และจนถึงตอนนี้ประเทศเราจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง รวมถึงอนาคตจะเป็นยังไงในความคิดผม เอาเป็นว่าลองฟังกันดูครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดด้วยนะครับ การที่เราจะเริ่มเรื่องราวของ FiveM เนี่ยมันต้องเริ่มจาก GTA 5 ครับ GTA 5 เป็นหนึ่งในเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล แล้วมันถูกพัฒนาจากค่ายเกมที่ชื่อว่า Rockstar ไม่รู้ว่าตลอดกาลนี่นานแค่ไหน แต่ตั้งแต่มีวงการเกมมาเกือบ100 ปี เกมนี้เนี่ยติดท็อป 5 มันขายดีขนาดที่ว่าจะใช้คำว่าขายดีมาอธิบาย ยังน้อยไป ทั้งที่ความจริงเกมมันเพิ่งจะวางจำหน่ายครั้งแรก ในปี 2013 เอง คือลงคอนโซลก่อนนะครับ แล้วมาลง PC ในประมาณปี 2015 ซึ่งให้ความขายดีเนี่ยมันน่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ค่ายไม่ทำภาคต่อสักที ออกภาคเสริมออก patch ออนไลน์แบบรัวๆ แล้วคนก็เติมเงินกันแบบรัวๆ รวยไม่รู้เรื่องนั่นแหละครับ GTA 5 มีโหมดออนไลน์ เป็นโหมดที่ให้ตัวละครของเราเข้าไปโลดแล่นในโลกของ GTA มีภารกิจมีเนื้อเรื่องมีอะไรให้ทำที่มันต่างจากโหมดปกติ และสามารถเล่นกับเพื่อนได้ และ FiveM ก็เอาตรงนั้นมาต่อยอด community ของ GTA Online เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆ และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีกลุ่มคนเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ และนั่นมันทำให้เกิด community ใหม่ขึ้นมาด้วย นั่นก็คือ community ของ FiveM มันเป็น mod ที่ต่อยอดจาก GTA และสร้างขึ้นมาในปี 2016 และทีมพัฒนาเขาไม่ได้ทำแค่ FiveM แต่เขาทำ RedM ออกมาด้วย RedM เนี่ยเหมือนกับ FiveM ก็คือทำให้เกมเกมหนึ่งกลายเป็นโลกใหม่ขึ้นมา แต่ base มาจากเกมที่ชื่อว่า Red Dead Redemption ภาค 2 เป็นเกมจากค่ายเดียวกัน รูปแบบการเล่นเหมือนกันเลย แต่เป็นธีมคาวบอย แต่ต้องบอกว่าจริงๆ ไอเดียของการ roleplay ในเกมนี้เนี่ย มันไม่ใช่อะไรใหม่ และมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่ GTA 5 ครับ มันเกิดขึ้นครั้งแรกที่ไหนไม่รู้แหละ แต่ผมรู้จักเรื่องการ roleplay ใน GTA จาก GTA San Andreas ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมภาคนี้ก็เคยโดนบล็อกในไทยอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน GTA San เนี่ยเคยมี mod multiplayer ที่ชื่อว่า SAMP มันเป็น mod ที่ให้ผู้เล่น สามารถเข้าไปในโลก GTA San แล้วเล่น multiplayer ด้วยกันได้ แล้วมันก็มีเซิร์ฟ roleplay เหมือนกัน คือภาค San Andreas เนี่ย นอกจากจะเป็นที่รู้จักจากมีมต่างๆ shit here we go again
Oh shit. Here we go again.
มันเป็นภาคที่เหมาะมากๆที่จะเอามาทำ roleplay เพราะองค์ประกอบของตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรให้เล่นเยอะมาก มันมีมินิเกมมันมีอะไรที่เป็น base ของอาชีพอยู่แล้ว ยังไม่รวมว่าขนาดตัวของมันเองเนี่ย ในตัว GTA San เองเนี่ยยังมีความเป็น RPG อยู่นิดๆ เพราะงั้นมันก็เลยเหมาะมากที่จะเอามาทำเป็น roleplay แล้วตอนนั้นเนี่ยคนเล่นกันเยอะอยู่ครับ ผมเคยเข้าไปเล่น ผมว่ามันได้อารมณ์เดียวกับ FiveM เลยนะ คือต้องไปสอบใบขับขี่ สอบขับแท็กซี่ ประกอบอาชีพต่างๆ หาเงินในเซิร์ฟเวอร์ หรือไม่ก็มีเซิร์ฟเวอร์ที่แบ่งฝั่งยิงกัน คือทั้งหมดทั้งมวลมันอาจจะไม่ได้ฮิตเท่า FiveM แต่มันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ mod roleplay อื่นๆ รวมถึง FiveM ด้วย การที่เราจะเล่น FiveM เราต้องมี GTA ก่อน และด้วยจำนวนเซิร์ฟเวอร์และ custom game ที่มหาศาลเนี่ย มันทำให้เกิดการสร้างรายได้กันแบบรัวๆ ช่ำๆ คือมันสร้างรายได้ให้กับคนสร้าง mod แบบมหาศาล คนเล่นเนี่ยเป็นแสนทั่วโลก มันดังขนาดที่ว่า Rockstar ยังปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ ต้องเข้ามาจัดการ เคยได้ยินว่าตอนแรกเนี่ย Rockstar ตั้งใจจะปิด FiveM ไปเลย เพราะว่ากลุ่มคนที่เล่น FiveM เนี่ยซื้อเกมแต่ไม่ได้มาเล่นในเซิร์ฟออนไลน์ Official และเงินที่ผู้เล่นเติมกันซื้อไอเทมซื้อของแต่งตัว หรือบางเซิร์ฟก็เอาไปสุ่มกาชา ซึ่งมันมหาศาล และเม็ดเงินตรงนั้นเนี่ยมันจะไปเข้าเจ้าของเซิร์ฟ ไม่ก็คนให้เช่าเซิร์ฟ มันไม่ได้ตกมาถึง Rockstar ยังไม่รวมว่ามีพวกสีเทาที่เข้ามาหาผลประโยชน์ แต่ว่าด้วยที่ว่าเกมมันดังแบบดังมากๆ มันดังถึงขนาดที่ว่า Rockstar จำเป็นต้องยอมรับความเห็นมหาชน ปล่อยให้เปิดต่อไปได้ โดยตั้งเงื่อนไขไว้ว่า จะต้องไม่มีการหากำไรอะไรจากเกม ให้มากที่สุดคือ donate ค่าเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนั้นไป คือเอาตรงๆก็เหมือนหลับตาข้างหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าทางค่ายไม่ได้อะไรจากตรงนี้เท่าไหร่ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่ FiveM รอดมานานได้ขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าคนเล่นจริงๆ สมัยก่อน Rockstar ค่อนข้างเคร่งเรื่องลิขสิทธิ์มาก จริงๆ ตอนนี้ก็ยังเคร่งอยู่ แต่มันยังไม่มีประเด็นอะไรใหญ่โตครับ เพราะถ้ามีแล้วก็ได้เจอหมายศาล sniper หรือว่าตัวแทนบริษัทไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านแน่ เคยมีข่าวครับว่าคนทำ mod โดนข่มขู่จาก Take-Two บริษัทแม่ของ Rockstar เรียกว่าเป็นบริษัทที่ทำเกมมาเฟียแล้วก็เป็นมาเฟียด้วยว่าหลังจากที่ FiveM ถูก Rockstar ปล่อยเป็นอิสระมานานสุดท้ายแล้วเนี่ย ทาง Rockstar ก็ตัดสินใจเข้าซื้อทีมพัฒนา FiveM ครับ ปล่อยไว้ทำไมซื้อแม่งเลย <laughs> แล้วไม่ใช่อะไรซื้อไปในราคาที่ค่อนข้างสูงด้วย แต่ว่าหลังจากซื้อก็มีข่าวลืออะไรต่างๆ ตามมาอยู่ครับ อย่างประมาณว่าทาง Rockstar ไม่ได้สนใจอะไรทีมนี้ขนาดนั้น สภาพแวดล้อมการทำงานไม่ดี และไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรให้ทำ แถมยังปลดพนักงานบางคนที่ทำตัวไม่ดีออก เรียกว่าซื้อมาดอง หรือไม่ก็ซื้อมาเพื่อฆ่า FiveM แต่ก็คงคุ้มมั้งครับ ถ้าเกิดผมเป็นพนักงาน ก็ได้ชื่อว่าเป็นพนักงานบริษัทใหญ่ แล้วตัว FiveM กระแสมันก็ยังดีอยู่ครับ มันยังแรงและมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆ ทีนี้มาพูดถึงในไทยบ้างดีกว่า ในไทยเนี่ย FiveM มันก็ได้รับความนิยมมากๆเหมือนกัน มากขนาดไหน มากขนาดที่ว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์ของไทยเกิน 400 เซิร์ฟหลายๆเซิร์ฟจุคนได้เกินพัน ผมลองเปิดดูเล่นๆ ในช่วงเช้าวันธรรมดา ก็มีคน active เกินหมื่น นี่เฉพาะของไทยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก เยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย เป็นชุมชนเกมที่ใหญ่และมีเงินหมุนแบบมหาศาล ส่วนใครจะเล่นเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ วิธีการเล่นคือการเอาตัวเองลงไปสวมบทบาท เป็นใครสักคนในเซิร์ฟเวอร์นั้น ซึ่งหลายๆเซิร์ฟจะมีธีมให้ ก็อาจจะเป็นธีมนักเลง ยกพวกตีกัน ด่ากัน แล้วก็ทำอีเวนท์ที่เขาจัดให้ หรือไม่ก็เป็นธีมโรงเรียนเวทมนต์ธีมฮอกวอตส์ไปโรงเรียนเดินสำรวจ roleplay เป็นบุตรคนเดียวของตระกูล และชวนสาวน้อยสูงศักดิ์เต้นรำมันมีความอิสระในการเล่น แต่ว่ามีกรอบของบทบาท ซึ่งมันก็เรียกว่า roleplay นั่นแหละ มันเป็นโลกอีกใบ ที่เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่เราในโลกจริง มันมีทั้งที่เป็นแบบสบายๆชิลๆไปยันจริงจังต้องทำอาชีพ มีข้อกำหนดนู่นนี่นั่นมากมาย ซึ่งการเล่นแบบนี้เนี่ย คนที่ไม่เคยเล่นอาจจะบอกโอ้ย cringe จังวะ เล่นไปได้ยังไง อย่างเบี่ยว ต้องไปเป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องทำเสียงหล่อนะครับ แบบ เก๊กเสียงหล่อๆแล้วก็สวมบทบาทเป็นคนอื่น ซึ่งเอาตรงๆผมก็ว่ามันไม่แปลกนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ย พอละ เอาเป็นว่าจริงๆ คือมันไม่ได้แปลกอะไรครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ย จูนกับอะไรแบบนี้ไม่ยาก สังคมของเรามันติดการ roleplay มาแต่ไหนแต่ไรละ ถ้าเป็นเด็กยุคผมเนี่ย คุณต้องเคย เล่น roleplay เป็นอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็อาจจะแย่งกันเป็นสีแดง แปลงร่างเป็นไอ้มดแดงสู้กัน หรือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็เล่นพ่อแม่ลูก หรือไม่ก็เล่นตำรวจจับโจรซื้อปืนอัดลมมาไล่ยิงกัน หรือเล่นแบบละครจักรจักรวงวงคือคนไทยแม่งชอบ roleplay อยู่แล้ว มันอยู่ในสายเลือดอะถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเขาอาจจะเล่น D&D กันลุย dungeon ของเราคือเฮ้ยกูเป็นสีแดง ผมว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ๆกัน แต่ว่าการ roleplay ใน FiveM มันไม่ได้เป็นการ roleplay เหมือนตอนที่เราเล่นเด็กๆ มันจะเหมือนได้ไงใช่ไหมครับ แค่ตัวเกมหลักมันก็ 18 บวกอยู่แล้วอะแล้วแต่ละเซิร์ฟก็มีกรอบของมัน มันถูกตีกรอบไว้ด้วยกฎและธีมของเซิร์ฟ ซึ่งมันก็มีทั้งแบบชิลๆ clean clean และเดือดเดือดมีความรุนแรง หยาบคาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเข้าไปอยู่ในสังคมแบบไหน แต่ไม่ว่าจะเลือกยังไง มันก็เป็นสิ่งที่ในชีวิตจริงไม่มีทางได้เจออยู่แล้วอะ ซึ่งเอาจริงๆมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือพอไปเล่นแล้วมันได้ผ่อนคลายได้ปลดปล่อย ได้เสียงหัวเราะ เพราะว่ามันมีกลุ่มเพื่อนมีสังคมและได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ส่วนข้อเสียคือเราจะได้อยู่กับมันเป็นเวลานานครับ รวมกับข้อกำหนดของเซิร์ฟที่ถูกครอบไว้ ยิ่งเล่นมันจะยิ่งอิน ยิ่งเล่นยิ่งอิน role แล้วคนที่แยกแยะไม่ค่อยได้เนี่ย จะเริ่มเอาตัวเองลงไปสวมเป็นตัวละคร ความผูกพันมันจะเกิด คิดว่าตัวเองเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วมันจะถอนตัวยาก บางคนใช้ชีวิตอยู่ในโลกจริงเนี่ย น้อยกว่าในเกมด้วยซ้ำชีวิตคือถ้าเกิดเป็นคนทำงานก็ตื่นมาทำกิจกรรมไปทำงานกลับมาเล่น แล้วก็นอนตื่นมาไปทำงานแล้วก็กลับมาเล่น เหมือนชีวิตอยู่ในนั้น ถ้าเป็นนักเรียนก็คือไปเรียนแล้วกลับมาเล่น จนบางครั้งมันกระทบกับอะไรนอกเกม ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและความสัมพันธ์ หรือเลวร้ายที่สุดเลยก็คือ คนที่ใช้เกมเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะอย่างที่บอกเอาจริงๆสำหรับเกมนี้ Rockstar ก็เลือกที่จะหลับตาไปข้างหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น mod ของเกมที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเกมหลัก และ Rockstar ไม่ได้สร้างมันขึ้นมา แค่ซื้อทีมงานมาไว้ แต่ไม่ได้สนใจว่าจะเอา FiveM ไปสานต่อหรือพัฒนาอะไรต่อ เพราะงั้นมันก็เลยนำมาสู่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ช่วงปี 2025 ที่มีเพจดังนำเรื่องของคนใน FiveM ที่แสดงออกพฤติกรรมรุนแรงและทำร้ายคนที่เล่นเกมด้วยกัน ทำร้ายร่างกายบังคับข่มขู่ทั้งจิตใจ ไปยันล่วงละเมิดทางเพศและแบล็กเมล์ใครจะไปเชื่อครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดจากคนในเกมล้วนๆที่ทำเพราะว่าไม่ถูกใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกม จนลามไปสู่ชีวิตจริง ตั้งแก๊งกันจริงๆ และทำร้ายคนที่อยู่ในโลกจริงและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกม ซึ่งแก๊งดังกล่าวก็คือแก๊งโอริโอนั่นแหละ คือนอกจากจะเป็นกลุ่มที่ทำตัวมีอิทธิพลในเกม ยังจ้างคนตามสืบค้นทะเบียนราษฎร์แล้วตามไปทำร้ายคนถึงถิ่นจนเขาหวาดกลัว ในช่วงแรกที่โดนแฉ มีข่าวว่ามีแบ็คและเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพล มีนักการเมืองและตำรวจคอยช่วยเหลือ ซึ่งมันก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสังคมมากๆ แล้วไม่ใช่อะไรตอนนั้นเนี่ยสมาชิกแก๊งยังท้าทายผู้มีอำนาจในสังคม ท้าทายสื่อที่เป็นประเด็นหลักๆเลยคือรายการโหนกระแสและคุณกันจอมพลังพอเกิดมีการท้าทายมันก็ยิ่งเหมือนเติมเชื้อไฟ แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้ตำรวจและตำรวจไซเบอร์ลงมาจัดการได้อย่างรวดเร็วพอเกิดแรงกระเพื่อมในสังคม เรื่องเริ่มใหญ่ทำให้คนที่โดนทำร้ายที่เคยโดนแบล็กเมลค่อยๆกล้าออกมาฟ้องมาสู้คดี ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องดีมากๆที่มีการจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด แต่มันก็ทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยกระบวนการยุติธรรมแบบไหนกันที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ได้รับการจัดการตั้งแต่แรกทำให้ผู้เสียหายต้องรอให้มันเป็นข่าวใหญ่โตถึงที่จะกล้าออกมาพูดอะไร สุดท้ายแล้วเรื่องมันก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละขั้นตอน คนในแก๊งโอริโอก็ทยอยออกมาทยอยถูกสาวและเปิดโปงความจริงให้สังคมได้รู้ และภาพที่สร้างว่ามีอิทธิพลในเกม มีอิทธิพลในโลกจริง มันไม่ได้สวยงามเมื่อเปรียบเทียบกับความเป็นจริง ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักการเมือง หรืออาจจะเกี่ยววะแต่เรื่องมีตำรวจหนุนเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ รวมถึงมันมีคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดอีก ถึงแม้ว่าจะจับบางคนได้แล้ว แต่เรื่องราวการฟ้องร้องของผู้เสียหาย ก็ยังไม่จบ เรื่องนี้จะเป็นไงต่ออาจจะต้องไปติดตามที่หน้าสื่อ และเรื่องนี้บอกตรงๆได้เลยครับว่ามันเกิดจากสันดานคนล้วนๆไม่ใช่การเล่นเกมจนอินและแยกแยะไม่ได้ ไม่ใช่เกิดจากการอินโล หรือเป็นผลเสียเหมือนกรณีอื่นๆหรอก แต่ สิ่งที่ทำให้มันดังเนี่ยคือไอ้คนประเภทนี้เนี่ยมันตั้งใจจะทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ทั้งในเกมและในโลกจริง แค่การเล่นเกมมันขยายอีโก้มันทำให้คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ได้ควบคุมคนได้หลอกมาเข้าร่วม แล้วไปรังแกคนอื่นที่ไม่มีทางสู้ จนลืมว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันแค่ยังไม่เจอของจริง คือแค่ใช้เกมมาเป็นเครื่องมือเฉยๆ ซึ่งต้องยอมรับครับว่าเกมมันมีสิทธิ์ที่จะแอบซ่อนธุรกิจสีเทาหรืออะไรร้ายๆเอาไว้อีกมากมาย โดยเฉพาะพวกเกมที่เกิดจากการเปิดเซิร์ฟเวอร์กันเองจัดการกันเอง เรื่องนี้เนี่ยเห็นจากข่าวนะครับว่าตำรวจไซเบอร์จะเข้าไปตรวจสอบเหมือนกัน งานนี้ตำรวจ take action ไวอยู่ครับ แล้วก็พบว่า FiveM เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนอะไรถูกต้องในไทย จนมีการออกข่าวใหญ่โตว่าตัวเกมอาจจะถูกปิดในอนาคตก็ได้ ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะเกิดขึ้นไหมอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เพราะเอาจริงมันคือ mod ส่วนเสริมของ GTA 5 ในเนื้อข่าวจริงๆตำรวจกำลังเข้าไปตรวจสอบแต่ละเซิร์ฟเวอร์ว่ามีเซิร์ฟเวอร์ไหนละเมิดลิขสิทธิ์หรือทำอะไรรุนแรงเกินไปรวมถึงทำอะไรที่ละเมิดข้อตกลงกับ Rockstar ได้กำหนดไว้ตั้งแต่แรกถ้าเกิดเจอเซิร์ฟเวอร์แบบนั้นเนี่ยเขาจะประสานงานกับ Rockstar ขอให้ปิดซะซึ่งดูว่าจะเจอหลายเซิร์ฟเหมือนกันและทางนั้นก็รับทราบเรื่องแล้วดังนั้นใครที่เล่นเกมนี้และไม่ได้ทำอะไรรุนแรงหรือไม่ได้เล่นในเซิร์ฟที่มีการผิดข้อกำหนดก็น่าจะเบาใจได้ครับแน่นอนว่าเซิร์ฟดีๆก็คงมีแหละเพราะว่าผมเปิดดูมีอย่างเยอะไม่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสิ่งที่เสียแล้วเสียเลยอย่างหนึ่งคือภาพลักษณ์ของวงการเกมไทยโดยเฉพาะภาพลักษณ์ของ community FiveM ที่ต้องบอกว่าจริงๆมันก็เสียมานานแล้วแหละเพราะเวลาผมเห็นคนพูดถึงเกมนี้หรืออ่านคอมเมนต์ตามหน้าเพจต่างๆก็จะมีแต่เกมขยะแบบนี้ปิดไปก็ดีแล้วปกติจะไม่โทษเกมแต่สำหรับเกมนี้โทษไปเหอะสังคมมัน toxic ยิ่งกว่าเกมไหนที่เคยเจอคอมเมนต์มันจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับเป็นคนมาแชร์ประสบการณ์ว่าได้พบเรื่องราวแย่ๆอะไรในเกมมาบ้างซึ่งเคสมันเยอะซะเหลือเกินเจอแทบทุกโพสต์และเจอไม่ซ้ำกันเอาเป็นว่าใครเล่น FiveM ลองแชร์ให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยสังคมมันเป็นยังไงเล่นแล้วมันรู้สึกยังไงแต่ถึงจะเจอเรื่องราวและประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำกันแต่เจออันหนึ่งครับที่ซ้ำกันแน่นอนเจอทุกโพสต์เหมือนกันที่เกี่ยวกับ FiveM เป็นโพสต์เซบาสขอเอมิเลียเต้นลำ <laughs> คือไปที่ไหนก็เจอแซวกันขำๆนะครับคือมันเกิดจากดราม่าเรื่องความสัมพันธ์ที่เลิกลากันของสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังนั่นแหละประมาณนี้ครับกับ FiveM ที่มันสะเทือนวงการเกมไทยถึงคนจะกังวลว่ามันจะทำให้เกมกลับไปสู่ยุคมืดหรือโดนแบนหรือมองในภาพลบหรือเปล่าผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเนื้อแท้แล้วมันไม่ได้เกิดจากเกมครับส่วนตัวเกมมันมีความรุนแรงมีตำรวจเข้าไปตรวจสอบและตบๆให้มันเข้าที่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกแล้วยังไงการจัดการให้คนเล่นเกมเข้าถึงเนื้อหาที่เหมาะสมกับช่วงอายุเป็นเรื่องที่ควรทำและสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลลูกตัวเองที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะให้ดีด้วยเรื่องการเล่นเกมโดยเฉพาะ roleplay เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่อันตรายมากแล้วสังคมเกมมันก็มีหมดแหละครับทั้งดีทั้งแย่ผู้ใหญ่ในสังคมตอนนี้ที่กำลังเติบโตเป็นคนสำคัญในสังคมหลายๆคนก็เติบโตมาจากการเล่นเกมและพวกเราที่โตมากับการเล่นเกมผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเล่นไปจนวันตายนั่นแหละหรืออย่างน้อยถ้าไม่มีเวลาก็ยังจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมีช่วงเวลาดีๆอะไรกับเกมบ้างเกมมันเป็นสื่อบันเทิงที่ไม่มีวันตายอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะจัดการมันยังไงให้ออกมาในรูปแบบไหนมากกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คนเล่นต้องมีวิจารณญาณกับมันด้วย ถ้ารู้สึกว่าอินเกินติดจนทนไม่ไหวแล้ว หรือเกมเกมนี้เนี่ยมันกำลังมีผลกับชีวิตเรามากเกินไป จนกระทบกับชีวิตจริง ลองปิดเกมแล้วไปทำอย่างอื่นดูครับ ใช้เวลากับคนที่เรารักไปนอนไปเดินเล่นกินข้าวอร่อยๆ ไปคุยกับคนอื่น ไปแตะยงแตะหญ้าสัมผัสธรรมชาติ หางานอดิเรกทำเล่นเกมได้แต่อย่าให้เกมเล่นเรา อย่าจมกับเกม แล้วชีวิตจะมีความสุขกับการเล่นเกมมากขึ้น แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้เลยสักข้อรอ GTA 6 แล้วกัน <laughs> กำลังจะออกอีกไม่นานแล้วครับ ปีนี้แหละมั้ง เห็นว่าลงคอนโซลก่อนเหมือนเดิม ส่วน PC ก็ลงในปีต่อๆไป แต่ประมาณนี้ครับกับเรื่องราวของ FiveM และเกมที่ลามไปถึงชีวิตจริง มันมีหลายมิติและหลายแง่มุมมากๆ เพราะงั้นก็เลยอยากจะพูดถึงใครมีอะไรเสริมช่วยเสริมได้ครับ ตอนแรกคิดว่าคนทำเรื่องนี้เยอะแล้ว ใครจะดูวะแต่คิดอีกทีว่าน่าจะมีเรื่องนี้ไว้ประดับช่องสักหน่อย เพราะมันเป็นหน้าสำคัญในประวัติศาสตร์วงการเกมบ้านเราเหมือนข่าวเด็กจี้แท็กซี่เลียนแบบ GTA ผ่านไปกี่ปีก็ยังมีคนนึกถึง มันยังเป็นเกมเดียวกับเรื่องนี้อีกต่างหาก เรียกว่าเป็นเกมแพ้ในตำนานของสื่อไทยจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้และวงการเกมไทย หรือ community เกมในไทย community FiveM หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ